กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคุยคุ้ยหุ้นค่ะเรากลับมาดูตัวเลขตลาดหุ้นไทยที่เปิดตลาดเมื่อก่อนอาจะปิดเบรกแรกเนี่ยนะคะเราขานตัวเลขเป็นบวกหนึ่งจุดกว่าๆล่าสุดดัชนีปรับตัวลงมาอยู่ในแดนลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะดัชนีก็ปรับตัวลงไป หนึ่งจุดหกสี่ จุดค่ะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่จุดห้าสี่ จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย สี่พันยี่สิบห้า ล้านนะคะมาดูสิบอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดกันค่ะ อันดับที่หนึ่ง Tasco นะคะนี้ปัจจัยเฉพาะตัวลงไป ยี่สิบ สตางค์ที่ สิบเจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะอันดับที่สอง KBank กสิกรไทยลงไปบาทห้าสิบนะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์อันดับที่สามธนาคารกรุงเทพค่ะลงไป สาม บาทอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทห้าสิบ สตางค์อันดับที่สี่ เอ โอ ที การท่าอากาศยานน่าจะยังคงรับ sentiment เชิงบวกจากเรื่องของการรับนักท่องเที่ยวต่างชาติยังบวกได้ต่อนะคะยี่สิบห้า สตางค์อยู่ที่ ห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์อันดับที่ห้า Minor ค่ะมินนะคะลงไป สิบ สตางค์อยู่ที่ ยี่สิบสองบาทเก้าสิบ สตางค์อันดับที่หก เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะลงไป หนึ่ง บาทอยู่ที่ หกสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์อันดับที่เจ็ด ปตท.ตามทิศทางราคาน้ำมันนะคะ ลงไป ยี่สิบห้า สตางค์อยู่ที่ สามสิบห้า บาทอันดับที่แปด บี ดี เอ็ม เอส ค่ะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะอยู่ที่ ยี่สิบ บาทห้าสิบ สตางค์อันดับที่เก้า สวัสด์ค่ะบวกขึ้นมา หนึ่ง บาทอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์และอันดับที่สิบ เค ที บี ค่ะลงไป สิบห้า สตางค์อยู่ที่ เก้า บาทยี่สิบห้า สตางค์นะคะมาดูเรื่องของตัว ซี พี เอฟ นิดนึงนะคะเพราะเมื่อวานนี้ราคาความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ติด top five เมื่อวานนี้ด้วยนะคะในช่วงปิดตลาดค่ะวันนี้หุ้นกลุ่มธนาคารค่อนข้างจะมาแรงเป็นตัวนำตลาดลงก็ว่าได้นะคะตัวหลักๆมาหมดเลย เคแบงก์ กรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์นะคะส่วน ซี พี เอฟ เนี่ยนะคะระหว่างวันเมื่อวานเนี่ยเขาปรับขึ้นไปสูงสุด สามสิบเอ็ด บาทก่อนที่จะมาปิดตลาดที่ สามสิบ บาทเนี่ยนะคะเพราะว่าเขามีเรื่องของการที่เจียไต๋ Investment ค่ะที่ทำธุรกิจอาหารสัตว์ในประเทศจีนนะคะและเป็นบริษัทย่อยของ ซี พี เอฟ ด้วยนะคะจะเข้าซื้อธุรกิจหมูในจีนนะคะจากเจียไต๋แอนิมอลนะคะซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะโดย ซี ที ไอ จะชำระค่าตอบแทนเนี่ยนะคะมูลค่า สี่พันหนึ่งร้อยเก้า ล้านเหรียญหรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ โดยทางบริษัทหลักทรัพย์นะคะเมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยเนี่ยประเมินว่าการที่ ซี พี เอฟ จะนำธุรกิจอาหารสัตว์มารวมกับธุรกิจหมูในประเทศจีนจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานรวมทั้งสร้างโอกาสเติบโตจากตลาดหมูที่มีมูลค่าสูงนะคะแล้วก็ราคาหมูเนี่ยยังสูงไปได้อีก สอง ปีจาก supply ที่ขาดแคลนซึ่งผลกระทบจากดีลเนี่ยนะคะเบื้องต้นก็คาดว่าจะทำให้กำไรของ ซี พี เอฟ เพิ่มขึ้นจากประมาณการเดิม สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะทางเมย์แบงก์กิมเองเขาก็เลยเพิ่มราคาเป้าหมายเป็น สามสิบเก้า บาท ยี่สิบ สตางค์นะคะ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยนะคะ ประเมินว่าตอนนี้คงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีหน้านะคะ ราคานี้คือราคาปีหน้าของ ซี พี เอฟ นะคะ สามสิบหก บาทค่ะ โดยการดำเนินงานทั้ง ซี ที ไอ และบริษัทสุกรที่ซื้อมามีกำไรค่อนข้างดี โดยคาดว่าการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้จะแล้วเสร็จในสิ้นปีนี้นะคะ หลังขออนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นใน การทำรายการดังกล่าวค่ะ และจะทำให้ ซี พี เอฟ เนี่ยเขารับรู้กำไรเข้ามาทันที แล้วก็ยังจะมีการรับรู้ รายการพิเศษจากการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้ราว แปดสิบ ล้านเหรียญนะคะ โดยผลกระทบที่เกิดขึ้นกับ ซี พี เอฟ หลังเข้าซื้อกิจการก็คือยอดขายที่ลดลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากการไม่รวมงบนะคะของ ซี ที ไอ เข้ามา แต่จะทำให้ กำไรดีขึ้นจากการรวมธุรกิจใหม่เข้ามาด้วย แล้วก็บริษัทมีแผนที่จะนำบริษัทใหม่ที่ซื้อนั้นเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์จีนในอีก สอง ปีข้างหน้าหลังรวมกิจการนะคะ ส่วนมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียน ประเทศไทยนะคะ ก็มองว่าตอนนี้เขาแนะนำซื้อนะคะหุ้น ซี พี เอฟ พร้อมกับปรับราคาเหมาะสมขึ้นมาเป็น สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ หลังจากที่มีการเข้าซื้อธุรกิจสุกรในประเทศจีนนะคะโดยใช้บริษัทย่อย ซี ที ไอ ทำการแลกหุ้นกับเจียไต๋แอนิมอล ซึ่งก็ส่งผลให้สัดส่วนการถือหุ้นใน ซี ที ไอ ลดลงเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้จะลดลงแต่คาดว่าจะส่งผลเชิงบวกก็คือ ซี พี เอฟ นั้นจะกลายเป็นผู้ผลิตสุกรอันดับ สี่ ในประเทศจีนที่มีแนวโน้มการเติบโตที่ดีมาก และมีการประกัน ผลกำไรของผู้ซื้อขายทั้งคู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้กำไรในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้านั้นจะไม่ผันผวนค่ะ ส่วนมุมมองจากบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทย อันนี้ก็แนะนำซื้อนะคะ หุ้น ซี พี เอฟ ราคาพื้นฐานให้ค่อนข้างสูงนะคะ ก็คือ สี่สิบเอ็ด บาทค่ะ จากการที่ ซี พี เอฟ มีการลงทุนครั้งใหม่ในธุรกิจหมูในประเทศจีนนะคะ แล้วก็เป็นดีลที่ใหญ่มาก แต่ว่าดีลนี้ยังไม่สำเร็จนะคะ ต้องรอการขออนุมัติจากผู้ถือหุ้นก่อนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ รายละเอียดก็คืออนุมัติให้บริษัทย่อยในจีนคือ ซี ที ไอ เข้าซื้อธุรกิจสุกรในจีนจำนวน สี่สิบสาม บริษัทค่ะ ก็เรียกได้ว่ามุมมองของบรรดาโบรกเกอร์ส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางทางบวกนะคะ ราคาเป้าหมายนั้นก็มีตั้งแต่ สามสิบเอ็ด บาท ไปจนถึง สี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ แต่ว่านักลงทุนเองก็ต้องประเมินด้วยนะคะ ว่าราคาอย่าง สี่สิบเอ็ด บาทเป็นของปีนี้หรือปีหน้า แล้วก็รวมกำไร แล้วก็บวกบุ๊กของ ซี ที ไอ เข้าไปเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ ตรงนี้ก็ต้องไปติดตามข้อมูลข่าวสารก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ มาดูเรื่องของ ทัสโก้ กันบ้างนะคะ และก่อนหน้านี้นะคะ ทัสโก้ได้แจ้งหยุดซื้อการซื้อน้ำมันดิบจากประเทศเวเนซุเอลานะคะ ตามที่ทางสหรัฐร้องขอให้มีผลตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะคะ ก็เลยทำให้ตัว ทัสโก้เนี่ยราคาติดฟลอร์ไป สอง วันเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าก็เรียกได้ว่าการหยุดซื้อน้ำมันก็ส่งผลกระทบต่อประมาณการ และก็รวมถึงการดำเนินการของบริษัทด้วยนะคะ ทางบริษัทเองก็มีความจำเป็นที่ต้องทำการปิดโรงกลั่นในประเทศมาเลเซียเป็นการชั่วคราว เพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้บริหารนะคะ คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณรัตน์กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัททิปโก้แอดวานซ์จำกัดหรือทัสโก้นะคะ ก็บอกว่าตอนนี้กรณีการยกเลิกการซื้อน้ำมันดิบจากประเทศเวเนซุเอลา บริษัทอยู่ระหว่างการพิจารณาแผนการบริหารความเสี่ยงหลายแผนนะคะ ดังนี้ก็คือ หนึ่ง อยู่ระหว่างการพิจารณาซื้อน้ำมันดิบเพื่อทดแทนน้ำมันดิบจากประเทศเวเนซุเอลา ทั้งนี้นะคะ โดยทั้งจากผู้ผลิตน้ำมันโดยตรง แล้วก็บริษัท trading company น้ำมัน และสองนะคะ ก็จะมีการจัดหายางมะตอย จากโรงกลั่นอื่นๆในภูมิภาคสำหรับสนับสนุนธุรกิจ trading ในตลาดต่างประเทศของบริษัทเองค่ะ โดยทางบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยนะคะ ก็ประเมินว่า ทัสโก้เองเนี่ยน่าจะมีแผนรับมือกับปัญหาด้วยการหนึ่งหาซื้อวัตถุดิบจากแหล่งอื่น แต่ก็จะมีต้นทุนแพงขึ้นมาก และอาจได้ยิวยางมะตอยน้อยกว่า สอง กลับไปทำธุรกิจซื้อมาขายไป โดยการซื้อยางมะตอยจากโรงกลั่นในประเทศไทย จีน เกาหลีใต้ แล้วก็เน้นลูกค้ารายย่อยที่ให้มาจิ้นดีกว่าการขายส่งแบบที่ทำในปัจจุบัน สาม เพิ่มสินค้าพรีเมียม สี่ เน้นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันมี backlog แปดพันหกร้อย ล้านบาท ใช้คลังได้ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยทางวิจัยฝ่ายวิจัยของ ดี บี เอส เนี่ยเขาก็ปรับลดคาดการณ์กำไรสุทธิของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะคะ ก็คือปีหน้าเนี่ยลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้กำไรสุทธิจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดลง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในปีหน้าเป็น สองพันสามร้อยหกสิบ ล้าน และ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทตามลำดับค่ะ โดยมี มีการปรับลดคำแนะนำนะคะ จากเดิม ดี บี เอส เนี่ยให้คำแนะนำจากเดิมเป็นซื้อ ทัสโก้ ตอนนี้ปรับมาเป็นขายในราคาพื้นฐานใหม่ จากเดิม สามสิบเอ็ด บาท ราคาใหม่ที่ทางด้านของ ดี บี เอส ให้ก็คือ สิบสี่ บาทค่ะ อิงกับอัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรสุทธิหรือ พี อี พี อี ปีหน้านะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ สิบสามจุดสาม เท่าค่ะ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์ เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยนะคะ ก็บอกว่าตอนนี้ลดเกรดเป็นขายหุ้นทัสโก้ ราคาเป้าหมายลงเหลือ สิบหก บาทค่ะ จาก สามสิบ บาทนะคะ หลังจากที่มีเรื่องเข้ามาเรื่องของการยกเลิกการซื้อน้ำมันดิบจากเวเนซุเอลานะคะ ก็เรียกว่าทำให้บรรดาโบรกเกอร์ก็มีการปรับราคาเป้าหมายใหม่ แล้วก็ปรับลงเยอะพอสมควร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นได้นะคะ ประมาณ สิบสี่ สิบหก บาทค่ะ อย่างเมื่อวานนี้ราคาของ Tasco เองเนี่ยนะคะ ก็ปรับตัวลงมาปิดตลาดที่ สิบเจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ เช่นเดียวกับบริษัทแม่ ทิปโก้ฟู้ดนะคะ ที่ถือหุ้นอยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ราคาก็หลุดระดับ เจ็ด บาท แล้วก็มาปิดที่ ห้าบาทหกสิบแปด สตางค์นะคะ ก็เรียกว่า Tasco เองก็ยังต้องเผชิญมรสุมจนกว่าจะหาแนวทางการแก้ไขปัญหานี้ได้ แล้วก็ต้องมาดูด้วยว่าปัญหาแนวทางการแก้ไขนั้นจะทำให้กำไรสุทธิของบริษัทนั้นลดลงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ราคาล่าสุดของ Tasco นะคะ ลงไป หนึ่ง บาทอยู่ที่ สิบหกบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ ส่วน CPF นะคะ บวกขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์อยู่ที่ สามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ แล้วเรามาดูตัวเลขของตลาดหุ้นไทยล่าสุดกันนะคะ ดัชนีกลับมายืนในแดนบวกอีกครั้งนะคะ บวกไป สองจุดหนึ่งห้า จุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปดจุดสามสาม จุด มูลค่าการซื้อขาย แปดพันสามร้อยสี่สิบสอง ล้านค่ะ มาดู ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด อันดับที่หนึ่ง Tasco ค่ะ ลงไป หนึ่ง บาทอยู่ที่ สิบหก บาท สี่สิบ สตางค์ อันดับที่สอง เอ โอ ที การท่าอากาศยานนะคะ บวกไป เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ อยู่ที่ หกสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ อันดับที่สาม K-Bank ลงไป หนึ่ง บาท อยู่ที่ แปดสิบ บาท อันดับที่สี่ สวัสด์นะคะ บวกขึ้นมา สอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ อยู่ที่ สี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ และอันดับที่ห้า เอเชียนนะคะ บวกขึ้นมา สามสิบ สตางค์ อยู่ที่ สิบเอ็ด บาท แปดสิบ สตางค์ค่ะ มาดูเรื่องของการประเมินทิศทางวันนี้กันนะคะ สำหรับคุณถนอมศักดิ์สหรัฐชัย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและหัวหน้าฝ่ายวิจัยของบล.กรุงไทยซิมิโก้นะคะ ก็คาดว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยน่าจะแกว่งไซด์เวย์ออกด้านข้างก็น่าจะผันผวนในกรอบแคบ ในช่วงรอผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐค่ะ ซึ่งคุณถนอมศักดิ์นั้นก็เชื่อว่าน่าจะส่งสัญญาณเชิงบวกนะคะ โดยวันนี้ก็มองหุ้นในกลุ่มพลังงานน่าจะช่วยหนุนตลาดได้หลังจากที่ราคาน้ำมันฟื้นตัวขึ้นพร้อมให้จับตาสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐ ซึ่งก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขออกมาในวันนี้นะคะ ก็ในส่วนของราคาน้ำมันเองก็ต้องเมื่อคืนนี้บวกขึ้นมาได้ แต่ว่าเรามาดูราคาน้ำมันดิบล่วงหน้ากันนิดนึงนะคะ Commodity ราคาน้ำมันดิบล่วงหน้านะคะ เวสเท็กซัส อันนี้ก็ยังบวกต่อนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ เซนต์ค่ะ อ่า อยู่ที่ สามสิบแปด เหรียญ เก้าสิบแปด เซนต์นะคะ ส่วนเอเชียก็ยังค่อนข้างผันผวนในกรอบแคบๆกันอยู่นะคะ น่าจะวันนี้ทุกคนรอดูเรื่องของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งเราจะรู้ผลก็คือเช้าวันพฤหัสนะคะ ไม่ได้มองเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ย เพราะว่าหลายฝ่ายคาดว่าคงอัตราดอกเบี้ยแน่นอน แต่ว่าต้องดูว่าแนวโน้มหรือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่หลายคนประเมินนะคะ แล้วก็รวมถึงการปรับเปลี่ยนนโยบายทางเศรษฐกิจของสหรัฐจะไปอย่างไรต่อนี้เป็นสิ่งที่หลายคนรอคอยและบ้านเราเองนะคะ ก็ยังมีสถานการณ์เรื่องของการเมือง การประชุมใหญ่ ขออภัยค่ะ การชุมนุมวันที่ สิบเก้า กันยายนก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยกดดันตลาดอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะยืดเยื้อหรือไม่ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สำหรับรายการคุยคุยหุ้นดิฉันและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ